ชอบความเป็นส่วนตัวต่อเติมระแนงบังตารอบบ้านลักษณะนี้ใช้ไม้ระแนง ดับเบิลยู พี ซี สวยดีเหมือนไม้จริงครับ หน้างานที่เราต่อเติมตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับต่อเติมโดยใช้ไม้ระแนง ดับเบิลยู พี ซี เนี่ยกั้นเป็นระแนงรอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนว่าพอทำการต่อเติมไปแล้วนะ ความเป็นส่วนตัวมาเต็มๆแน่นอน ไม่มีใครมองเห็น และที่สำคัญนะครับ พอทำการต่อเติมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถจัดทำสวนหินลักษณะนี้ทำสวนปลูกต้นไม้ได้สวยงามเลย ถัดมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับด้านหลังผมตรงนี้นะครับ เป็นโซนของท่านเจ้าของบ้านที่เรียกว่าเพิ่มเติมในส่วนของงานอ่างไม้ลงไปด้วยนะครับอ่าอย่างแรกเลยพื้นบริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นไม้ระแนงนะครับ บริเวณผนังนะตรงนี้นะครับ สุดท้ายจะเป็นผนังน้ำตก น้ำตกข้างบนนะครับ จะถูกปล่อยน้ำให้ไหลลงมาบริเวณช่องทางนี้นะ แล้วก็เป็นระบบน้ำหมุนวนนะครับ หลังจากนั้นช่องตรงนี้นะฮะช่องตรงนี้ตากล้องขยับเข้ามาหน่อย ช่องที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ท่านเจ้าของบ้านนะ จะทำการนำอ่างไม้มาติดตั้ง ซึ่งอ่างไม้ที่ติดตั้งนะครับ ท่านเจ้าของบ้านใช้เป็นอ่างไม้ฮิโนกิในการฝังลงมาบริเวณช่องตรงนี้ ปูไม้ระแนง มีน้ำตก นอนแช่อ่างสบายๆ ฟินๆ แถมยังรับชมสวนได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจงานต่อเติมลักษณะนี้งานสวยๆ Luxury Premium ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ยังเปิดรับคิวงานอีกเป็นจำนวนมาก อย่างนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ